ตัวแรก เฮ้ย รถ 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 พร้อมไปเอาไป อากาศมันแดดพี่น้อง แดดฮ้อนแฮง หาข้องกะปอม มากับพรชัยเนาะ เบิ่งว่าสิได้พอก้อยบ่ทุกคน อันนี้เพิ่งเป็นตัวแรก สบายดี สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้องจ๋า สบายดีตอนสวยๆ เนาะ เดี๋ยวมื้อนี้สิพาเลาะข้องกะปอมทุกคน ไป ข้องกะได้ตัวหนึ่ง ตัวที่สองพี่น้อง ย่างไปทางนั้น <laughs> ตัวที่สองแล้วทุกคน โอ้ อย่าคาบ อย่าคาบ อย่าคาบคออ้ายได้ อ้ายเจ็บได้ อู้ ตัวใหญ่เด้อตัวนี้พรชัย
ตัวใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้
เจ้าเห็นอยู่หม่องหนึ่ง พรชัยเนี่ยพี่น้องตาบ่ดีขนาดเลยวะ
เลี้ยวหายังบ่เห็นเลย
ตาผู้บ่าวยัง ตาผู้บ่าวขึ้นไม้ก็บ่
ผมก็เห็นย่างกันเมื่อกี้
นี่ทุกคน ปอมคอแดงนะพี่น้อง เออ มีโอกาสลุ้น มีโอกาสลุ้นสิได้กินเที่ยงอยู่ ไป พรชัยเห็นแล้วพี่น้อง เออ ค่อยๆ เด้เข้า ค่อยๆ เด้เข้า ทิ้วๆ ดังๆ เอาลงใกล้ๆ ดึง เออ นี่พี่น้อง โอ้ คือตัวน้อยแต่ว่า หักพอดีส่ำนี้นะ มันก็อึด อึดคือเขาว่าอยู่ แล้วก็ตัวน้อยพร้อม ตัวที่สามแล้วทุกคน ไป เดี๋ยวไปต่อพี่น้อง ขี่รถได้ไปนะ บ่ได้ย่าง คันย่างนะมันบ่ได้
ไม้มันจะอยากอ่อนอยู่ คือเอายากแท้
หยอกเล่นซื่ออีหวะ เรียบร้อยทุกคน ตัวนี้ใช้เวลาเฮิงนิดหนึ่ง
ไม้มันอ่อนแล้วมันติงเด็กๆๆเนี่ย
ไม้ข้องเขามันอ่อนมันตีง โอ้ ตัวคอแดงหวดเลยว่ะตัวนี้ เนี่ยพาหมูนี่อยู่วะ ตัวที่เท่าไหร่เนี่ย
ที่สี่
นี่ทุกคน ไป ปล่อยอีกแล้วพี่น้อง จากทางนั้นจัน สองตัวนะ
โอ้ เดี๋ยวอยู่วางเทิงนั่น ปลดปลด
เดี๋ยว แม่นอีหลีสองตัว
นี่เธอตัวบ่เคย เอ้า เอ้า
เดี๋ยว อย่าเพิ่งเปิด อย่าเพิ่งเปิด มันสิดัง โอ้ ของบ่ได้หลุด <laughs> เกือบบ่ได้ อะไรเป็นพวกข้องเขาเชือกใหญ่พวก
มันเชือกใหญ่ อยากหลุดปุดเลย
ให้พรชัยลองเบิ่ง อย่าได้บ่งข้องไปกายมันได้เหรอ เฮ้ <laughs> จับเอา จับเอา นี่แหละพี่น้อง กะปอมบ้านบ่าวแป๊บ แต่เก่านะ โอ้ย ใหญ่ คู่มื้อนี่นะ ตัวใหญ่มันก็เอาไปเบิดแหละ อีกอย่างเฮาก็มาสวยแน่เนาะ มันก็เลยอยากอันนั้นเลย อยากแห่แล้วมันแดดแก่ละ ไปพี่น้อง
นั่นแหละ อุ้ย
ของแท้พี่น้อง โอ้ คอแดงตัวใหญ่อยู่เลยผู้
แต่มันแห่โดดเย็ดโดดเย็ดเลย นี่แหละ
นี่แหละพี่น้องที่ตามหานะ อันนี้คือกะปอมก้านะทุกคน เฮ้ย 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 อุ้ย อุ้ย หางขาด โอ้ย เสียมาเบิด เฮาบ่ได้เห็นเลยเนาะปอมก้านี่ เฮาเห็นแต่
เฮาก็ย่างมาเห็นเมื่อกี้
กับ นี่พี่น้อง เดี๋ยวสิให้เบิ่ง รุ่นนี้บ่ต้องใส่หมากทุน รุ่นนี้ต้องใส่บ่วง แต่ว่ากะปอมก้ามันสิหูเนาะ คุณ ตัวใหญ่ได้ส่ำนี่ ได้ส่ำนี่ จัก 10 โตนี่ห้วย คักดอกเนาะ
สอง สอง อันนี้นะ ง้อยตัวหนึ่งนี่ นี่งาตัวน้อยนะ นี่ เอาออกไกลๆ ด้วย
ได้แล้ว เห็นสองตัวได้นะ โอ้ หางกุด อย่ากัดเชือกข่อยครับ เชือกข่อยสิขาด โอ้ คอแดงหวดๆ เลยเนาะพ่อใจ แนมเข้ามานะ พี่น้อง คอมันสีแดง อ่ะ
นี่ เรียบร้อยแล้วเว้ย
กำข้อปั๊บรถ
ลงมาบาด
ขอแต่อย่าขึ้นต้นตาลเนาะคนไทย
อืม
ถ้าคือกกน้อยก็เอาได้อยู่ อุ้ยได้สองตัวคุณเด้อพี่น้อง รอบนี้ เสื้อเขามันอยากง่ายโพด มาดูตัว นี่พี่น้องได้สองตัว ไป พออีกแล้วพี่น้องเด้เขาแต่พี่รถถึงก็ เห็นว่าทุกคน ถึงบ่ กระโตคือยาวอยู่ยื้อไปอีกหน่อย บ่ถึงบ่ โอ้บ่ถึงพี่น้อง เฮ็ดเอ้ย จังซี่เลยแหม โอ้ พรชัยกับข้องเป็นเด้อพี่น้อง
เป็นจุด มีแต่ห้อยคนเขามาหลอกเอง
โอ้
แต่ของมา ห้อยคน
คำมันอยู่แปะนั่นก็เอาง่ายอยู่พี่น้อง เดี๋ยวไปหาพากันไปหาแวะซื้อน้ำกินก่อน ห่อนแห้ง ใครจะพากันเอาหมวก บ่คล้องกับบ่ไปตามเลย เด็ด
พี่พี่พี่
ตัดไหนเด้อคนไทยโกนมันจัด
เรียบร้อย
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว นี่ทุกคน ต้องเบิ่งใกล้เดี๋ยว YouTube สิให้ โอ้อุ่น กลับมาหอเตียงแล้วพี่น้อง เนี่ยมาเบิ่งว่าสิได้จักโต เฮ็ดลายกับปอมบริที่ทุนเนาะ 2 3 4 5 6 7 8 เฮ้ย 9 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย 11 12 13โอ้ นี่13 14ตัว บ่ได้น้อยเลยพี่น้อง ก้อยได้ได้นี่นะคนใจ พอก้อยอยู่พี่น้องเอ้ยจับดู นี่ทุกคน อันนี้คือกระป๋อมเราหามาได้เนาะ โอ้มานอยู่พี่น้อง เสียดายแต่หมักทุนบ่ได้ถือพี่น้องเอ้ย ถ้าแม่นถือหมักทุนก็แบบว่า มันก็ตัวใดมันขึ้นต้นไม้สูงมันก็สิได้อยู่ แต่ว่าอันนี้หมักทุนเราบ่ได้เอา แดดแห้งเนาะ อะไรพี่น้องจ้าได้มาวันนี้บ่แป๊บก็สิได้ขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ อย่าลืมเข้ามาเบิ่งให้เด้อพี่น้องคลิปหากระป๋อมเนาะ ไปแล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดี ต่อกันตอนก้อยอีกรอบหนึ่ง